โอเคค่ะ ช่องแม่เพียรวานรชาแนลนะคะ ไปดูสิคะว่าเยอะแยะตะแปะไปหมดเลย อันใหม่นี้สิบเอ็ดตัว อันเก่านั้นก็เต็มนะคะ น่าจะประมาณสามพันบาทในถุงนั้นนะ <laughs> ถุงอันเก่านะ
เยอะแยะตะเปะมากมาย
เออตะแปะมากมาย อันใหม่นี้ก็สองพันเจ็ดนะ
ญาติเขานะญาติคุณโรสนะคะ
อืม เจ้าเข้าไปพี่น้องแมวเอ้ย ถ้าไม่ได้ซื้อแล้ว โอ้ยเสด็จขึ้นคือบ่เอาตัวนั้นตัวนี้เพราะว่าเขาบ่พามาได้ค่าน้ำมันหลายกว่าค่าค่าเสือ
โอ้ตัดได้นี่
อืม อะไรกันนะ
ขาคาม
อืม
ก็ได้แม่
อืม
ก็ได้ได้คนละถุงก็ได้
นี่ดิ
ไม่เก็บ
อืม
ได้คนละถุง
ไปใส่กับสินขาคาม
เดี๋ยวมันจะได้เข้ากันพอดีเนาะ
ลาย
เด้อเอาถุงหน่อยมาเด้อ นับคักแล้วบอกแม่เพี้ยนนับ
ไอ้บ่นับแล้วเจ้าของว่าเจ้าของนับ
โอ้นี่แยกป่ะครับ
อ๋อ เออเพิ่นแยก
อันนี้แยกอันนี้ของแม่ปันตัวนั้น
อืม
ขึ้นรถที่เลยครับ
จักจักโตเลยน้ำโตนะไอ้
ห้าบ่
ค่ะค่ะ
ห้าหก
หกเจ็ด
แปดเก้า
แล้วก็ซัก
สิบเอ็ดกับตัวใดบ่แม่นหกบ่ตัวนั้นน้ำอายนะหกบ่ ดำหกบ่ต้องหกจังถือ
สอง สาม สี่
เท่าใด
เอามาพี่ดำ
เอาเอามาให้แม่นับให้แม่นับ
เอามันมีค่าเอสเถอะครับมันมีค่ากามันเหลืออยู่ไหม
อ๋อ สิบเอ็ดโตหั่นละนับไปเลย
อันนี้เราของคนหนึ่งบอก
ของคนหนึ่งเหลือของโจ๊กมาให้ได้ห้าล้าน
นั่นน้ำกันหั่นละเพิ่นยังสิคิดเสียกัน อืมเพิ่นสิปันเอาเองดอก อันนี้บ่ได้เอาออกอันนี้อยู่ในนี่
แม่ป้าคำใส
เออหาดดา แม่นอยู่บ่สิบเอ็ดโตอยู่บ่ถึกแล้วบ่ นับซอยเพิ่นแหน่เพิ่นแฮงลงหน้าลงหลัง
แล้วก็หกเจ็ด
อืม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ถึกเอาไปบัดนี้ไปส่งรถ อืม เออถูก
โจ๊กกิน
เอาถูกอันนี้ก็ได้
เอามาเอาพรค่ะ
เพิ่นน่ะ มีไหพรได้เพิ่น
เออดีเนาะ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะเอา ปีใหม่แล้วนะไปเฮ็ดตรงตัว
เดี๋ยวมันตีเหี้ยไหน
กรอบเอาพรกรอบเอา
รู้นะคะ คุณคิดจากทาง ทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล ขอให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้ครอบครัวของคุณอบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มือน้อยๆจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง ขอให้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน วันที่หนึ่งนี้ก็ขอให้บินหูไปหาบินตาไปใส่ขอให้ได้ ได้รางวัลที่หนึ่งด้วยเถิ
สาธุโอ้อันสุดท้ายนี่ล่ะ
ด มาได้นี่ละ
มาตั้งสุดท้าย
เอาหกล้านสิบสองล้านเนาะ
แม่
เดี๋ยวหนูขอย่างไป
สาธุสมพรปากได้แม่เด้อ
กลับพาน้อยนึงเดี๋ยวออกมา
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวสิมาอีก
เอาของไปขึ้นรถไว้ก่อน
นี่เดี๋ยวรถน้ำอ้ายคนเนี่ย
ไปไปอันเออ
สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋า
ใส่ผู้ใดเสียของไปขึ้นรถไว้เอาไปขึ้นรถไว้ก่อนมันสิลืม
อ่าผู้ผู้นั่นน่ะให้พรแล้วเราได้รางวัลที่สองผู้นั่นผัดได้ที่สาม
อืม จ้า
ผู้นั่นผัดได้อ่ารางวัลที่ห้าหาได้หลายใบแล้ววะวัน
ขึ้นรถไว้ เป็นไงน้องโอบปุ่นอ่ะเพิ่นซ่อน ไปเที่ยวเมืองลาวคักบ่ คือเห็นอยู่เพิ่นไปพูนเลยหลวงพระบางเอ้ยเลยนั่นไหมเลยนครหลวงเวียงจันทน์วังเวียงวังเวียงเขาเห็นตัวเขาจอบเบิ่ง
หาหยัง
ได้ขึ้นถ้ำนั้นไหมโอ้ ถ้ำที่อยู่วังเวียงน่ะจะมีถ้ำเออ
ไปอยู่บ่พระธาตุหลวงอ่ะ
จะเหลือหรือพระธาตุหลวง
นั่นก่อนเด้
อืม
อ เพิ่นสิไปอันฝ่ายอยู่บอก
เพิ่นสิไปเป็นไหว้ปู่จักหน่อย ปู่ปริจิตร อืม
จ้า
อืมให้เขาเพิ่นไปโลดเพิ่นซื้อของถือใจแล้ว <laughs> เป้าหมายหลักนี่คือซื้อของ หลานข่อยไปใส่ละพี่ทงใส่หลานข่อยสองคน นั่งอยู่ทางคุณละ อืม
มาอยู่นี่ประจำบ่
บ่ดอกพี่มาอันอาทิตย์ละเทื่อนี่ล่ะ ออกมาเสื่อนมากเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่มีแขกหลาย
เออวันเสาร์ที่คนมาหลายเนาะ
ๆอืมต้นมาหลายให้จังมันจึงมีการคึกคัก
เออ
เคลื่อนไหวคันธรรมดากับบ่คึกคักกับบ่
คือบ่เห็นป้ายไว้ในทางหน้าพุ่น
ใช่
บ้าน
โอ้ <laughs> ยังพอได้มีเออฮะราคาตรงนั้นละกราบตรงนั้นละ อ่า พี่นะ
ซื้อลายไปเลยที่นี่
อันลุงนะบ่
เออ
อันลุงพลอันเพื่อนเอาเส้นนี้แบ่งกันเนาะ
แบ่งเส้นนี่
เออบังฟังนี่ไปนะลุงพลฟังนี่ไปนะคุณเน่งไม่เดส่งไม่เด
โอ้
ผู้ละแปดไร่
มูลแปดไร่
อืม
โอ้ บ้านนี้บ้านบ้านของอะไรบ่
บ้านนี่ลุงเพิ่นลุงพลเพิ่นให้ น้องๆที่เป็นยูทูบเบอร์นั้นมาแล้วให้เข้าเจ้าอยู่พูละ กว้างหายาวเจ็ดเมตร
เอาให้มาสั่งเอา
เออมาสั่งเอาให้เข้าเจ้าอาศัยอยู่นำหั่นนะ
เอา
บ่ได้เช่าบ่ได้ซื้อ
เออให้มันเป็นหมู่บ้านเออเออเป็นหมู่เดียวกัน
ให้เป็นหมู่เดียวกัน อืม อืม เพราะว่าเขาเจ้ามาแต่กกอกนำกันเด้
เออ
อพยพมานำกัน
ครับ
อืมเพื่อนน่ะโอ้ยบ่ว่างเลยถือใจหลายอันสินสองผืนนี่บ่มีผู้ใดให้เอาไปขึ้นรถแล้วก็ถือเอาห้ามลืม <laughs> คันลืมลูกอันคันลืมพี่ธงไซบ่พาย้อนมา <laughs> หนูจำได้วะติ เออดา
แล้วบอกว่ามื้อนี้เราอยู่กรุงเทพ
บ่พี่ใหญ่ไปไหน
เออเราไป
แกไปทำไมกรุงเทพ
ไปงานเขาศพหน้าเพิ่น
อืม ลั่นข้องก็ได้อยากตีข้องก็ได้เพิ่นบ่ได้ห้าม
เอาถ่ายรูปอยู่บ่ได้ลงมาเอาโทรศัพท์มาสิถ่ายรูปไปนี่
ใช่ไม่ปั่นใช่ไม่ปั่น
เออยืนเฮียงกันซับลาบแล้วก็ให้พี่ธงไซถ่ายรูปให้เลย
มาจะถ่ายให้
ปัญหาเมื่อหอนเฮือนแล้วโอ้ยสลือบ่ได้ถ่ายรูปกับปู่ปริจิตรพะวะ นี่ละจังว่านี่ละทางหน้านี่ละอ่ะอืม อืม แต่ว่าตอนนี้มันอยากย้อนแสงจักหน่อยกล้องต้องมาทางนี้ อืม
ตั้งแต่มันยอดมันบ่ยอด
อืม บ่เฮาต้องถ่ายนี่หันมาจังสิพี่
เอาให้
ให้ให้ข้าเจ้ากับหันหน้าไปหันหลังไปทางนั้นล่ะซุมเจ้านะ
เออ
นี่ซุมเจ้า
มันมันจะสิบ่ยอดเสีย
เออเออเออเอา
นะ โอ้ชัดเจนมากเลย
เออนี่ละนี่ละจังบ่ย้อนแสงเพราะว่าเฮาลบตะเวนเด้
ครับเออ
เอาเอาเอาเออนี่ละยืนอยู่นี่ละ พี่เขาถอยมาอีกจักหน่อยให้อันนั้นอันนั้นเออ
เออ
เออเอียงหน้าไปทางนั้นหน่อยนึง เออให้แดดถึกได้ทั้งปู่ปริจิตรพร้อมเออ
อ่าหนึ่งสอง
โอเค พี่น้องทางนิวซีแลนด์ให้โชคให้หมานนะคะ มากะปู่แล้วเนาะมาอุดหนุนสินค้าป้าคำใส แม่นกสวัสดีค่ะยังไม่ได้ไหว้กันเลยเดินไปเดินมา
อ๋อ ถ่ายวิดีโอให้พ่อ
อืม
งวดนี้ลุงปันก็ได้จับปลาอีกแล้ว ลุงปันได้จับปลาอีกแล้ว รู้ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบเลย
ปลาตายอยู่บ่
อ่ะว่าตายหลายโตเลย โอ้เห็นเห็นคนมายืนเต็มไปหมดเลยเหมือน แต่ตอนนั้นที่ถูกสี่ใบนี่ปลาตัวขนาดนี้
โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ
สวนมันฟ้าคอยเห็นไปนี่ได้ยัง